ซ้อมเสร็จแล้วแล้วจะ
นาโนว่าได้คลิปดีดอกพี่น้องกัน
อีกทีก็ตอนกลางคืนเอ้ยตอนเย็นตอนดึก
ท้ายติดถึงตาเวทีก็เลยได้ลบออกซื่อ
พี่นาโนจะกลับเหรอ
ไปแล้วค่ะไม่อยู่ค่ะ
ๆใช่ว่าจะไปกินหมูกระทะ
ไปกินกับใคร
อุ้ยลืมถามพี่คำมอดเลย
กับเพื่อนพอดีเพื่อนจะไปส่งของอยู่ขอนแก่น
พี่มีคนบอกว่าพี่คำมอดรู้จักกันกับเฮียธนพัฒน์ที่ให้ต้องถามแล้วต้องถามแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ ที่ให้ประตูใช่ไหม
พี่นาโนจะเข้ามาอีกไหมนี่
น่าจะไม่แล้วเพราะว่าเสร็จแล้ว
เอาไม่มาเล่นกับนี้เหรอ
หน้าที่พีคือ หน้าที่ฉันคือพาเด็กหน่อยซ้อมลั่นสคริปต์
เรามาเล่นกับเขาเหรอ
จะไปกินข้าวพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
เขาบอกว่าเขาอยากจะทำโชว์วัฒนธรรมให้สาวน้อยลำเพลินโชว์
ใคร
นี่
ก็ดีนี่ยังไม่มีครูไม่ใช่เหรอ
ใช่กำลังคุยกับพี่วัดอยู่
เออเออจัดไป
โชว์กองยาว
กองยาว
เราเบิ่งได้พี่น้องเราติดตามว่า
โชว์กองยาวจะเป็นยังไงอ๋อตายแล้ว
แอด แมนว่า เราติดตามว่าแอดมินสิได้เฮ็ดบ่
ตายแล้ว
คือตอนนี้ความสามารถ
เฉลยแล้ว แอบเฉลยแล้วว่าเป็นโชว์วัฒนธรรมเป็นของจังหวัดมหาสารคาม
ถูกเป็นของสารคาม
แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเป็นอะไรยังไงใดๆ
แมน
เออเฮาอุบไว้ก่อน
อุ้ยลืมอุ๊บอิบ
เราต้องอุบไว้ก่อน
แต่ว่า ถ้าไปหุ่นแล้วก็รอเบิ่งว่าเซอร์ไพรส์มันสิออกมาเป็นแบบใดเท่านั้นล่ะ
แมน
บอกเลยอลังการพี่น้อง
ถูกต้อง เพราะเราอยู่จังหวัดมหาสารคามเราต้องโชว์ประมาณนี้นะคะ
นี่นะครับ ใช่เราต้องโชว์วัฒนธรรมโชว์สิ่งที่เป็นจังหวัดของเราเราจะยกระดับ
กองยาว แมน โอเค
บ้านน้องดาวอยู่ทุ่งนา
ดาว
ค่ะ พ่อเด
คือบัส
ฉันหลงถ่ายตะเวทีโอ้ตายแล้ว
เฮ็ดหลังน้อยๆจังซี่แหมค่ะ อุ้ยต้องขอบคุณเฮียธนพัฒน์นะคะที่
ธนพัฒน์
เมตตาลูกๆนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ได้
5,500
พี่หลามาแล้ว
บอกเขามาใหม่ๆเนาะ เพิ่นก็ไปเจออยู่ปั๊มน้ำมันนั่นล่ะเพิ่นก็ว่ารถอยู่บ้านมีอยู่คันหนึ่งได้บ่ค่อยได้
มาแล้ว
ใช่ไหมเจ๊
ขี่ดอกเอาไปขับที่ละว่าซั่น
เริ่มไหม
เราบอกให้ดีเลย
โอ้ยเสียบ่นี่
<laughs> ลงท้ายตะเวทีไปได้กระได
เราให้มาซื่อๆนี่แต่ว่า
เพื่อเป็นประสาท
มองมองสายตาแล้วมองจ้องทำงาน
รายละเอียดเพิ่นยังบ่ทันได้ให้เพิ่นบอกว่าถ้าอยู่สาวน้อยครบ2 ปีเพิ่นจังสิให้ว่าซั่น
โอ้
คนหน่อยมาแล้ว
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
เมื่อเพิ่นซ้อมแล้วเพิ่นสิมาหา
อีหลา
ที่เมตตาน้องมิวหรอกค่ะ ยินเห็น
ว่าเสียงรถไทยไหม
เสียงอะไร
พี่น้อง
โอ้เสียงรถแหม
เสียงรถหยังรถไถ
เสียงรถไถ
เสียงรถไทยบอก
เออ
ที่เมตตาน้องมิวละกาพี่ขมอดนะคะมิวมีโอกาสเดี๋ยวมิวจะขอไปเอานะคะ เพื่อนโทรติดต่อหนูมาว่า
เจ้
พอดีว่ามื้อนั้นหนูไปงานของมันป้าแดงผอ.ติ๊กนะคะ
โอ้โหเหตุการณ์หยัง
เพื่อนมาบอกว่า
เหตุการณ์หยัง เกิดอะไรขึ้น
แทนคำขอบคุณนะคะหนูไปซอยงาน
เออ เจ้
แม่นคะเพื่อนก็เลยให้เป็นของขวัญมาแต่ว่าวันสะดวกก็เข้าไปเอา
กระจกก็ขี่มาตัวเนี่ย
ประตูเรางามๆจ้ะประตูเราหลายลวดลาย
แม่นบอก
แต่เราสิเฮ็ดไปเนาะ
หอโชว์ไปแล้วเนี่ย
เวลาสบายดี
พระตีว่าผู้ใดลองหัน
พีทพีท ให้พีทร้องแทน นี่สัมภาษณ์ เว้ยติดเวทีหรือเปล่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีน้องกดนะครับพิธีกร
ติดได้ครับตอนนี้ติดได้
ฮะ
ติดได้แล้ว
มันไม่ใช่เวทีเรานู่น
แต่ยี่ดอก ครับเต
โอ้ยบ่สนใจหนู
งโอ้โหเขาคุยงานเตงว่า
โอ้ย พี่ยศไม่สนใจเลยพะนะ
ต้องเอาเลย
สรุป 22ฉันจะไปด้วย
เออเออ
พี่โอ๊ตโทรมาแล้ว
อ่ะขอโทษล่ะ
เขาจะเป็นดาราเนาะเขาเป็นดาราคู่กัน
อ่ะขอโทษ
ละครจะ on air แล้วนี่
อ๋อ 15 นี้ครับ
เดี๋ยวไอ้ซื้อกินเดี๋ยวไอ้ซื้อ
15 นี่
ไปฝากด้วยน
ปิ้งไก่
ฝากละครสงครามหมอลำด้วยนะ
ะ
งาน
คะ
ปากไ
ครับผมสงครามหมอลำ
ต้องคอยดูว่าอุ๋งอิงกับพี่วัดจะรับบทอะไร
ซ ก็จะเงิน ฝากด้วยนะครับ18สิบดลก็ไปออกสื่ออีกครับ
นานเห็นบ่ล่ะ
ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็
โอเค
18 เฮา
22ก็ไปถ่ายละครด้วยกันอีก
บวงสรวงบ่แม่นติ
นะ
18เฮาบวงสรวง
เออ18เขาบอกตวง
18ของวงหนึ่งบวงสรวง
เทั้งวงสองบ่แม่นบ่
ก็สิบ่บวงนำกันติ
แม่น
บ่แล้วเนาะ
คือบ่รู้เรื่อง
มันก็จะ
แต่ว่าเพิ่นบ่
บ่ล่ะ
บ่แจ้งหยัง
ได้แจ้ง
ของเรา
บ่แจ้งเลย
เราคือกัน
มันวงสอง
ก็เลยบอกกับพ่อจ่อย
เนาะ
ก็บ่แม่นบวงสรวงทั้งวงหนึ่งวงสองติเดี๋ยวถามเราก่อนมื้อแลงว่าสิมาอยู่
ได้รับปาก
เมื่อกี้แม่พูดอันเปิดตัวหัวหน้าใหม่นะ
อันก็บ่ตัดออกให้เนาะ
<laughs> เอาแบบเรียวเนาะแบบเรียวๆ
เจ้าของเรา
เดี๋ยวเอาบอกไหมด้วย
เสียงทำไมแหบค่ะแหบเนี่ยสิได้ไป
อุ้งยิงอุ้งยิงเบิ่งอันนี้
เอาบอกไหม เอาไหม
เอา
เอาไหม อุ้ย อะไรอ่ะมิวให้อะไรอุ๋งอิงอ่ะ
เอาขนมมาฝากน้องครับ
ไม่น่าเชื่อว่าพี่หมิวจะให้สิ่งนี้แก่น้อง
เอาขนมจากญี่ปุ่นมาฝาก องอิง อีหยังน่ะ
แล้ว
ได้ยังเหรอ
พอแล้วว่าพอแล้วเสียวอันรถจิบมันมาเรียนอยู่
เออ
ไปไหนนะ
อ๋อ เตง น้ำหวานไปหรือยัง
ได้หยังมาแจกน้องเก่าหานี่
บางหันเอาขนมมาฝากน้องน้องอยากกินขนมก็เลยเอาขนมมาให้อีหลาเฮา
เจ๊
ขนมจากไหนจ๊ะ
ขนมจากญี่ปุ่นครับ
ป๊าด
ที่จริงมัน ซื้อบ่ได้ซื้อน้ำหนักแหมบ่ได้ซื้อน้ำหนักก็เลยได้แบบมาบ่หลาย
เคยสู้เอกินนะยี่หล่าเออยากกินขนมประเทศญี่ปุ่น เฮิบเฮิบบ่ได้ลุยน้ำเราเป็นยังไงแน่นี่ ปกติต้องลุยน้ำทุกวัน <laughs> เป็นเป้าอุ๋งอิงเลยนะนี่ มันมีคลิปอุ๋งอิงถือรองเท้าวิ่งผ่านน้ำ แม่นุชกับพ่อโจก็เลยเอาหินมาลงเลยจ้า ฮะ
จะตกลงน้ำมาปีน่ะ
ขึ้นได้บ่
แต่มัน
ขึ้นตะโลน้ำได้เหรอ
เอาแบบไหนพ่อ
ฮะ
เอาแบบไหน
ว่าสิเอาอั่น เอิ้นหมู่มาอีกคนหนึ่งไหม
เฮ้ยนางเอกน้ำหวาน
สวัสดีค่ะ มีไลฟ์สดหรือว่า
อันนี้เป็นคลิปวิดีโอช่องนาโนลำเพลินโชว์ Official ว้าย
วิดีโอเป็นคลิปเนาะ มาลุ เดี๋ยวปรากฏเห็นเหมือนแวบๆอยู่ใน Facebook ไหมว่าถ้าครบ5,000แล้วจะทำอะไรนะ ได้หรือยัง
เฮ้ยยังไม่เจอพี่เบนซ์เลย
ยังไม่เจอเลยวันนี้หายหน้าหายตาไปเลย
โอ้ยเห็นภารกิจว่าสำเร็จแล้วนี่
เราหูชะตากรรม
แล้วโหแล้วล่างานเลยไหม
เราหูชะตากรรม
<laughs> ฉันต้องพิจารณาเจ้าของมันบ่
มืออื่น มืออื่นบ่หนาร้อนมืออื่นบ่หนาร้อนว่ะ
เนาะต้องลอยหอมเลย
ตอนนี้เราเห็นหน้าเราสิพยายามหลบหน้าอยู่
แมน
แต่มื้ออื่นบ่รอดแท้ๆหนูว่า
เนาะฮอต
มื้ออื่นขึ้นเป็น6,000นี่ต้องเพิ่มเด้
แมน
อันนี้เฮ็ด challenge ไว้เท่าใด5,000นี่หอมเทื่อเดียวบ่
5,000 เทียเดียว
คันขึ้น 6,000 นี่ต้องสองเทื่อ6,000ต้องสองเทื่อแล้วหนูว่า
6,000ต้องสองคนเห็นบ่ นะ โอเคเดี๋ยวรอรุ่นมืออื่นเนาะ
มื้ออื่นแท้แน่นอนหนูว่าเดี๋ยวหนูสิรอลุ้นนำ <laughs> โอเคค่ะ
โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณนางเอกน้ำหวานค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ